เฮ้ยเหนื่อยใจกับคนเล่นทองคำทำไมช่วงนี้มันลงเอาลงเอาและล่าสุดเมื่อคืนนี้ปิดหลุด สี่พันยี่สิบ ดอลลาร์หายอีก หกสิบ ดอลลาร์เท่ากับตก สาม วันติดต่อกันเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ถอดใจซะแล้วล่ะครับดอกเบี้ยท่าทางจะไม่ลงกันแล้วนะฮะราคาทองคำนิวยอร์กสหรัฐในคืนที่ผ่านมาที่ตลาดนิวยอร์กนี่นะครับปรากฏว่าราคาส่งมอบทันทีหรือว่า gold spot เนี่ยนะครับซื้อมาขายไปเรียกว่าลงม้วนเดียวจบ หมายความว่าตั้งแต่เปิดตลาดจนจดปิดตลาดลงขาลงหมดเลยนะครับหายไป หกสิบสามเหรียญหกสิบสี่เซนต์ต่อออนซ์ครับและปิดที่ สี่พันสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแม่หลุด สี่พันยี่สิบ แล้วนะครับแล้วต่อมาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าลงสามวันติดตั้งแต่พฤหัสศุกร์แล้วก็จันทร์สามวันทำการติดต่อกันทองคำส่งมอบทันทีที่นิวยอร์กนี่นะครับหายไปหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเหรียญแปดสิบหกเซนต์ต่อออนซ์ สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ในสามวันทำการติดต่อกันนะครับก็ไม่พอเนี่ยนะฮะ Gold Future ก็ลากตามน้ำลงไปเพราะเมื่อคืนตกแต่ว่าไม่เยอะ สิบสอง ดอลลาร์อันนี้ตกแผ่วหน่อยนะฮะแต่ราคาปิดเนี่ยหลุด สี่พันแปดสิบ ลงมาเหลือ สี่พันเจ็ดสิบสี่ เหรียญห้าสิบเซนต์ต่อออนซ์นะครับแต่ก็ลงสามวันติดต่อกันเหมือนกัน Gold Future ปรากฏว่าลากสามวันลงไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเหรียญสิบเซนต์ต่อออนซ์หายไป สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะท่านผู้ชมครับนี่คืออาการที่เรียกได้ว่าถอดใจไหมผิดหวังไหมอะไรมันก็ยังไม่เกิดขึ้นแต่ก็ดูเหมือนว่ามันไม่เห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์ว่าตกลงเขาจะลงดอกเบี้ยกันแล้วใช่หรือไม่นะฮะเพราะอะไรอยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับปรากฏว่าอย่างนี้ฮะ โอกาสที่จะเห็นดอกเบี้ยในอเมริกาลงในการประชุมวันที่เก้าถึงสิบธันวาคมแมตช์ส่งท้ายปลายปีเนี่ยเมื่อวานยังอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะเมื่อคืนนี้ลงมาเหลือเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หายไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือแค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะเห็นว่าแบงก์ชาติลงดอกเบี้ยสลึงหนึ่ง นอกจากจะหลุดครึ่งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่ามันสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วยังจะหลุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกต่างหากนะครับโอ้นี่แหละครับคือความน่ากังวลและนั่นก็เลยทำให้ไงฮะคือถ้าไม่ลงดอกเบี้ยมันก็ดีต่อเงินดอลลาร์สหรัฐก็เลยเมื่อคืนที่ผ่านมาเงินดอลลาร์สหรัฐก็ปรากฏว่าแข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่าความชักจะไม่แน่นอนแล้วในขณะที่เศรษฐกิจอเมริกาก็มีความเปราะบางจากเรื่องการจ้างงานหรือว่าจะเป็นภาษีที่ขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็เลยมองว่าในที่สุดเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาอาจจะไม่ได้สวยหรูหรืออาจจะไม่ได้กลับมา great again มาอย่างที่ผู้นำเขาพูดไว้หรือเปล่านะฮะก็เลยทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอายุสิบปีขึ้นอีกแล้วครับทีนี้พอดอลแข็ง bond yield ขึ้นก็แน่นอนครับทุบทองอย่างแน่นอนนะฮะและนั่นก็หมายความว่าเป็นวันที่สามแล้วที่ นักลงทุนก็เทขายหุ้นนิวยอร์กสหรัฐนักลงทุนก็ขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนักลงทุนก็ขายเงินคริปโตสหรัฐเพราะฉะนั้นมาถึงตอนนี้ก็ต้องทิ้งทองจากนิวยอร์กของสหรัฐทั้งหมดนี้คือเหตุผลทั้งหมดเลยครับที่ว่าทำไมทองถึงตกต่อในวันที่สามลากยาวสะสมถึงตอนนี้เกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เข้าไปแล้วนะฮะตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งที่เมื่อคืนออกมาตอกย้ำอีกทีหนึ่งก็คือคนคนนี้ครับฟิลิปเจฟเฟอร์สันฟิลิปเจฟเฟอร์สันเนี่ยเป็นรองประธานธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดโอ้ออกมาตอกย้ำอีกนะฮะนี่เป็นคนแรกในสัปดาห์นี้ที่พูดถึงเรื่องนี้จากทางด้านของธนาคารกลางสหรัฐ คุณฟิลิปเจฟเฟอร์สันเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าเฟดเนี่ยนะหรือว่าแบงก์ชาติสหรัฐเนี่ยนะฮะต้องแตะเกียร์เบาๆแล้วต้องชะลอนะฮะในการที่จะทำยังไงก็แล้วแต่ถ้าจะไปเพิ่มการลดอัตราดอกเบี้ยลง เพราะว่าตอนนี้ระดับตอนนี้เนี่ยนะฮะที่ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่ เนี่ยในมุมมองของธนาคารกลางสหรัฐหลายคนมองว่ามันไปกดดันเงินเฟ้อให้ดื้อแล้วก็ดิ้นได้อีกต่างหากนะครับดังนั้นเมื่อคืนที่ฟิลิปเจฟเฟอร์สันออกมาพูดเนี่ยยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่ทีนี้ถามท่านผู้ชมหน่อยครับว่าตอนนี้ถ้าสมมติคืนนี้เป็นวันที่สี่ และเปิดซื้อขายตอนนี้มันหลุด สี่พันยี่สิบ นะฮะและตอนนี้ลงแต่ละคืนเฉลี่ยเนี่ยนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ดอลลาร์นะฮะดีไม่ดีคืนนี้จะหลุด สี่พัน ดอลลาร์เอาเนี่ยนะฮะท่านถามท่านผู้ชมนะครับว่ายังมั่นใจหรือไม่มั่นใจสิ้นปีนี้ทองคำไทยจะถึง เจ็ดหมื่น ถ้ามั่นใจพิมพ์มั่นใจนะถ้าไม่มั่นใจพิมพ์ไม่มั่นใจส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหจาก สี่พันสามร้อยแปดสิบ กว่าดอลลาร์ new high ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ สี่พันยี่สิบ อ่ะ หายไปเท่าไหร่ฮะสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันนะฮะการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมแล้วอย่าลืมตอบกันด้วยนะครับว่าตกลงมั่นใจหรือไม่มั่นใจที่จะเห็นทองคำประเทศไทยสิ้นปีนี้บาทละ เจ็ดหมื่น นะครับ